นี่จ้าทุกคนเฟรนช์ฟรายทอดสดๆกรอบๆ มาจ้าพี่น้องวันนี้เราจะพามาทำเมนูทอดกินอร่อยๆจ้ะทุกคนทำเฟรนช์ฟรายจากมันฝรั่งสดๆเลยจ้าทุกคนก่อนอื่นเราต้องไปฝานเปียกก่อนนะจ้าทุกคน เราก็จะมาฝานเปียกกันก่อนจ้าทุกคน นี่ฝานเปียกมันฝรั่ง ฝานไปเรื่อยๆจนเสร็จเลยจ้ะทุกคน แล้วเราค่อยเอามาหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ แล้วก็มาล้างน้ำจ้า แล้วก็มาล้างน้ำกันจ้ะทุกคน ล้างน้ำใส่เกลือ ล้างน้ำที่สองจ้ะทุกคน เราจะล้างอยู่สามน้ำ นี่น้ำที่สามเสร็จเรียบร้อย แล้วมาหั่นชิ้นกันต่อเลยจ้า เราจะผ่าครึ่งก่อน แล้วเราก็จะหั่นแบบนี้ เราจะเอาหนาๆหน่อยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็มาล้างน้ำส้มสายชูอีกรอบเพื่อดับกลิ่นของมันสำปะหลัง ของมันสำปะหลังสันพี่น้องของมันจ้ะทุกคน มาจ้า แล้วนี่เราก็จะมาปรุงแป้งก่อน อันนี้เป็นแป้งทอดกรอบ ใส่เกลือ แล้วก็เอาน้ำใส่เรียบร้อยแล้วจ้ะทุกคน แล้วก็มาคนแบบนี้ อันนี้ยังหนืดอยู่ เอาน้ำใส่เพิ่มอีกเรื่อยๆจ้ะทุกคน เพิ่มน้ำลงไปอีกจ้ะทุกคน คนดูเรื่อยๆ พอได้เหนียวแล้วเราก็เอามันมาค่ะทุกคน นี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผสมลงเลย นี่นะจ๊ะทุกคน มันฝรั่ง เราจะเอามาทอด ทอดกินเอง แล้วเราก็เพิ่มแป้งโรยหน้าไปนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันไม่เกาะกับแป้ง ใส่น้ำมันลงไปจ้า เราจะมาทอดเฟรนช์ฟรายมันสำปะหลังแบบสดๆกัน มาจ้ะทุกคน เราจะมาเตรียมทอดกันแล้วจ้ะ น้ำมันก็ร้อนแล้ว เราก็จะเอาลงเลยจ้า นี่จ้ะทุกคน รอให้กรอบฟูก่อนนะจ๊ะทุกคน รอให้มันกรอบฟูก่อน แล้วเราก็พลิกอีกด้านหนึ่ง จ้า เริ่มกรอบฟูแล้วเราก็จะพลิกอีกด้านเลยจ้ะทุกคน นี่มันจะได้เป็นแผ่นแบบนี้ อ้าว นี่ กลับด้านเรียบร้อย นี่จ้ะทุกคน ก็จะได้เหลืองๆกรอบๆประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เสร็จเรียบร้อย เฟรนช์ฟรายทอดกรอบของเรามาหมดแล้วจ้า เฟรนช์ฟรายทอดกรอบของเราเตรียมใส่จาน นี่พี่น้อง หม้อขนาดเหรอ เฟรนช์ฟรายจ้า เฟรนช์ฟรายทอดกรอบแบบสดๆเลย พร้อมรับประทานแล้วจ้า เฟรนช์ฟรายสดๆจ้ะทุกคน เฟรนช์ฟรายมันฝรั่งสดๆ เอามาทอดหม้อๆพี่น้อง